สวัสดีครับ ผมอนุรักษ์ทุ่มทอง อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานจากบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ปฏิบัติหน้าที่ในรพสตบ้านนาสนวน ตำแหน่งพนักงานเกษตรพื้นฐาน ได้รับการจ้างงานตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ย่างเข้าปีที่ หก แล้วครับ ในปีที่ผ่านมานี้กับผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หลาย ๆ ด้าน ผมค้นพบตัวเองว่ามีความสามารถทำได้หลายอย่าง และทำงานได้ดี ส่งผลให้อาคารสำนักงานสะอาด มีระเบียบเรียบร้อย ภูมิทัศน์ภายนอกสะอาด ร่มรื่นสวยงาม อุปกรณ์ต่างๆ มีสภาพในการพร้อมใช้งานได้ดี เป็นที่พึงพอใจต่อผู้มารับบริการ และเจ้าหน้าที่ครับ ผลของการดูแลสุขภาพ ผมได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง โดยการเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วัน มหัศจรรย์ของฉัน ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงได้ออกกำลังกาย จากการตรวจสุขภาพประจำปีที่ผ่านมา ผมสามารถควบคุมระดับความดันโลหิต ระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่เกิดโรคแทรกซ้อนครับ ของการออม ผมมีการออมร่วมกับเจ้าหน้าที่เดือนละ สามร้อย บาทเป็นประจำ และแบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่ง เข้าบัญชีธนาคาร เพื่อแบ่งไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ การช่วยเหลือสังคม ผมได้เข้าร่วมในการจิตอาสาต่างๆ เช่น งานวัด โรงเรียน ชุมชนต่างๆ วันสำคัญ และได้ช่วยเหลืองานในชุมชนต่างๆ เช่น งานบุญประเพณี รวมรวมทั้งผมได้ร่วมสนับสนุนโมเดลวันละ สิบ บาท กับโครงการองค์กรของผู้พิการ เป้าหมายในอนาคตการทำงานผมจะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อหน่วยงานและบริษัทจ้างงาน และจะตั้งใจเรียนรู้งานใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นครับ งานที่ได้รับผิดชอบ ผมมีหน้าที่ทำความสะอาดเช็ดกระจกหน้าต่างทำความสะอาดห้องน้ำ กวาดใบไม้ เก็บขยะ ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ รดน้ำต้นไม้ ทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดตกแต่งกิ่งไม้ รอบๆอาคารสนามหญ้า และซ่อมบำรุงต่างๆ เช่น ซ่อมประตู หน้าต่าง ท่อประปา เปลี่ยนก๊อกน้ำ และในปีที่ผ่านมาผมได้จัดสวนหย่อม เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและความสวยงามให้กับรพสต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธันวาพร หงษ์แก้วนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ ค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาสนวนของเรานะคะ เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ให้การรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมและป้องกันโรค การฟื้นฟูสุขภาพ การคุ้มครองผู้บริโภค และการอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ เราให้การดูแลสุขภาพประชาชน ทั้งองค์รวม ร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณค่ะ ค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาสนวนของเรานะคะ เป็นที่พึ่งด่านแรกในการดูแลสุขภาพประชาชน มีการประสานงานเพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายต่างๆ ทุกระดับนะคะ เราได้การสนับสนุนการจ้างงานคนพิการจากบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ที่ได้จ้างงานคุณอนุรักษ์ทุมทองให้มาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาสนวนค่ะ ค่ะจุดเด่นของคุณอนุรักษ์นั้นนะคะ มีความอดทนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ มีความรับผิดชอบในการทำงาน เนื่องจากคุณอนุรักษ์ต้องเผชิญกับความท้าทายมากกว่าคนทั่วไปค่ะ การมีความพยายามเหล่านี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ดีเลยค่ะ ค่ะแนวทางในการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคตนะคะ ต้องคำนึงถึงหลายด้านนะคะ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสและความสามารถในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสังคมอย่างเต็มที่ เช่น การจัดโปรแกรมฝึกอบรมที่เน้นเฉพาะทักษะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่นการฝึกอบรมทักษะคอมพิวเตอร์ค่ะ หรือว่าการฝึกอบรมทักษะการทำงานในอาชีพต่างๆ การพัฒนาศักยภาพของคนพิการนะคะ ต้องสนับสนุนจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลองค์กรเอกชน สถาบันการศึกษาและชุมชนนะคะ เพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสและความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีคุณภาพค่ะ
ครับ ก่อนจ้างงานผมมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ไม่มีเงินเก็บ ไม่ค่อยได้ออกงานช่วยเหลือสังคม และไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเอง หลังจากที่ได้เข้าร่วมมาทำงานที่รพสตบ้านนาสนวน ผมมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวมากขึ้น และมีเงินฝากประจำทุกเดือน ไม่มีหนี้สิน มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ชุมชนและครอบครัว ช่วยพัฒนาองค์กร สุดท้ายผมนายอนุรักษ์ขอขอบคุณบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน เป็นอย่างสูงที่ได้รับการจ้างงาน เข้ามาช่วยเหลือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาสนวน ให้ผมมีโอกาสมีงานที่มั่นคง ในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวทำให้ผมและครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างของคนในครอบครัวชุมชนกับผมขอขอบคุณครับ
ค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่ หก แล้วนะคะ ที่รพสตบ้านนาสนุนของเรานะคะ ได้รับการจ้างงานคนพิการ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับผู้พิการมาปฏิบัติงานในหน่วยงานของเรา ค่ะการที่ได้รับการสนับสนุนการจ้างคนพิการนะคะ ช่วยลดภาระการใช้จ่ายด้านนี้ได้มากค่ะ สามารถนำงบประมาณที่เหลือใช้ไปใช้ในองค์กรด้านอื่นๆค่ะ และทำให้องค์กรมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดเป็นระเบียบ เป็นสถานที่ทำงานที่น่าอยู่น่าทำงาน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่องค์กรอื่นๆ และประชาชนทั่วไป ดิฉันจึงขอขอบคุณบริษัทแสนสิริจำกัด มหาชนนะคะ เป็นอย่างสูงที่ได้รับการจ้างงานผู้พิการในชุมชนค่ะ ดิฉันกับคุณอนุรักษ์ทุมทอง ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ